สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้า เช้านี้คุณยายก็จัดเตรียมจะทำปลาส้มส่งลูกค้านะคะ ปลาส้มนี่ก็กระเทียมนะคะ คุณยายตำกระเทียมเป็นครกเลย อันนี้ก็ปลาค่ะ ปลาตะเพียน ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ แช่น้ำซาวข้าว เช้าๆ มาก็มีงานทำแล้ว เพราะคนแก่ขยันนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ ได้กำไรนิดกำไรหน่อย ให้ไว้เก็บจับจ่ายใช้สอย ทำได้กำไรทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยก็มีความสุขภาษาคนแก่นะคะ เช้าๆ มาคุณยายก็จะทำปลาส้มส่งลูกค้าค่ะ ตื่นมาก็ตำกระเทียมเป็นครกเลย ครกใหญ่ๆ <laughs> ตำเป็นครก ครกใหญ่ๆ นะคะ ปลาสวยๆ รอรับได้แล้ว เพราะว่าค้างออเดอร์เขาไว้ตั้งเยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของคุณยายนะคะ